ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ว PA ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวนพณัฐ แท่นทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนศิลา ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนศิลา ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีการปฏิบัติการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างดังนี้ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และบริบทสถานศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามที่หลักสูตรพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ครูมีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครูให้สามารถใช้สื่อนวัตกรรมเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ทุกสัปดาห์ ซึ่งข้าพเจ้ามีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษาตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการประชุมชี้แจงบุคลากร เพื่อมอบหมายงาน จัดกิจกรรมเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้เรียน ในรูปแบบการติดตามผู้เรียนรายบุคคล และกิจกรรมเยี่ยมบ้าน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผล เพื่อให้ครูผู้รับผิดชอบ สรุปรายงานผลการดำเนินการ และเพื่อนำผลไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียนต่อไป ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าพัฒนาการบริหารการเปลี่ยนแปลงและมีนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ พัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ให้คำปรึกษากับผู้อื่น โดยผู้บริหารและคณะครูตกลงร่วมกันในการผลิตสื่อนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน โดยใช้รูปแบบต่างๆ ตามเนื้อหาของครูผู้สอนแต่ละสาระ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับองค์กรภาครัฐ เอกชน ภาคีเครือข่ายในระดับตำบล ระดับอำเภอ เพื่อสร้างเครือข่าย สร้างฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ ประชุมหารือ เชิดชูเกียรติเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ อย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี และส่งเสริมสนับสนุนครูให้ได้รับการอบรมพัฒนาตนเองและขยายผล การศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ส่งผลต่อผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มสูงขึ้น ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของครู สภาพปัญหาของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ เนื่องจากขาดการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย การจัดการเรียนรู้ของครูที่ดำเนินไปเพียงลำพัง ขาดทักษะกระบวนการเรียนรู้และการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการเรียนการสอน สถานศึกษาไม่มีรูปแบบแนวทางในการพัฒนากลยุทธ์ การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ข้าพเจ้าสำรวจสภาพปัญหาการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน วางแผนการพัฒนา โดยด้านผู้เรียน สื่อ นวัตกรรม และออกแบบแนวทางการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้แนวใหม่ โดยการใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี โดยกำหนดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริม สนับสนุน ดำเนินการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้แนวใหม่ และจัดทำแผนการเรียนรู้แบบ Active Learning นิเทศ ติดตามการพัฒนาและการจัดการเรียนรู้ นำผลการนิเทศมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนา ปรับปรุง และประเมินผล ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เพิ่มขึ้นร้อยละสาม ทั้ง เอ็น เน็ต และปลายภาคเรียน ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต อย่างน้อยร้อยละแปดสิบ และปลายภาคเรียนอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบห้า ครูร้อยละเจ็ดสิบ ได้รับการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และใช้เทคโนโลยีทางการเรียนการสอน โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี สถานศึกษาร้อยละเจ็ดสิบ มีเครื่องมือสื่อการสอน นวัตกรรม และกระบวนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเป็นระบบ เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะทางวิชาการ และนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองให้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ครูมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้ และกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษาจัดการศึกษามีคุณภาพ และมาตรฐานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขอขอบคุณค่ะ